สลัดที่ปลูกไว้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับ น่าจะเป็นประมาณวันอังคารครับ <laughs> ตรงนี้เป็นแปลงที่ทำไว้ที่หน้าบ้านครับ ก็ยังต้นเล็กๆอยู่ครับ ยังเป็นเบบีอยู่เลย ก็ใช้ต้นกล้าที่สั่งมาจากทางออนไลน์ครับ ไม่ได้เพาะเอง ก็เป็นการปลูกแบบสะดวกสบายพอสมควรครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่แค่เตรียมดินเตรียมแปลงไว้แค่นั้นเอง พอได้รับต้นกล้ามาก็ทำการปลูกได้เลย แปลงตรงนี้ก็ปลูกสลัดเหมือนกันครับ แล้วก็แปลงตรงนี้ที่ผมเคยปลูกต้นขึ้นช่ายแล้วมันไม่ขึ้นครับ ก็เอามาปลูกสลัดด้วยเหมือนกันครับ เนื่องจากสั่งต้นกล้ามันมาเยอะครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกไม่หมดครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ต้นกล้าที่เหลือในถาดก็เอาไว้ปลูกซ่อมเวลาที่เราปลูกลงดินพวกนี้มันโดนหอยทากกินหรือว่ามันตายไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ครับ ตรงกับวันหยุดวันแม่แห่งชาติครับ ก็ตรงกับวันไหว้ในวันสารทจีนด้วยครับ แต่ว่าบ้านผมก็ไม่ได้ไหว้ครับ แต่บ้านที่เขาอยู่ข้างเคียงเขาก็ไหว้กันครับ บรรยากาศภายในสวนก็เหมือนเมื่อคืนจะมีฝนตกปรอยๆลงมาครับ ก็ยังพอให้เห็นร่องรอยของความชื้นตามพื้นดินครับ แล้วก็หยดน้ำที่เกาะอยู่ตามใบไม้ครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นแตงกวาครับที่ผม ย้ายลงมาปลูกไว้ในถุงดำใหญ่ๆนี่ครับ สภาพก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ ยังไม่โดนหอยกินหรือว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีครับ <laughs> ยังมีการเจริญเติบโต ขึ้นมา กว่าเดิมนิดหน่อยครับ แต่ใบก็จะออกเหลืองๆครับ ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่า ส่วนใบเลี้ยงครับที่ งอกขึ้นมาช่วงแรกๆก็เริ่มจะ เหลืองแล้วก็น่าจะเหี่ยวหลุดไปครับ ตามธรรมชาติของมันครับ มันก็เจริญเติบโตไม่เท่ากันละครับ คือบางต้นก็ โตขึ้นมาแค่นี้ครับ ใบเล็กๆ ส่วน บางต้นก็ นี่ครับ ใบก็จะใหญ่ โตขึ้นกว่า พี่น้องที่ ขึ้นมาพร้อมๆกันครับ ต้นนี้ก็ยัง เล็กครับ แต่ว่า ก็เริ่มมีใบออกมาครบครับนี่ครับ สังเกตดูต้นที่เล็กๆก็จะ มีใบออกมา แต่ว่ายังไม่ได้ แทงยอด เพิ่มเติม แต่ว่า ต้นที่ โตกว่าเพื่อนครับ ก็จะเริ่มมี แทงยอดใหม่ออกมาครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างพี่น้องครับที่ เกิดมาพร้อมๆกันครับ แต่ว่าโตไม่เท่ากันครับ ต้นแตงกวา ต้นนี้ก็ ใบเล็กๆครับ แต่ว่า มีใบครบนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วก็มาต้นนี้ ก็ เล็กเข้าไปอีกครับ <laughs> ก็คงต้องค่อยๆบำรุงกันไปครับ ถ้าเกิด เขายังมีชีวิตอยู่ก็ พยายามที่จะใส่ปุ๋ยครับ เพื่อให้โตขึ้นมา อาจจะโตไม่เท่ากัน แต่ว่าขอให้อยู่รอดแล้วก็ แตกยอด พันเลื้อยขึ้นไป ตาม ขางที่เราทำให้ การทำสวนปลูกพืชผักแบบผมก็ต้อง รอลุ้นกันต่อไปเป็นระยะระยะครับว่าต้นไม้ต้นผักที่ปลูกมันจะเติบโตไปแบบไหนครับ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ